แย่แล้ว พวกเราติดอยู่กลางทะเลทราย บอสต้องเป็นคนโบกรถ และพวกเราไม่รู้ว่าคนขับรถคนนั้นจะพาเราไปที่ไหนบ้าง ก่อนอื่นฝากกดไลค์และไปดูกันเลย โอ้
เขาดอก
วันนี้เราเราติดอยู่กลางทะเลทราย
เขาดอกองุ่นให้เราด้วย
อ้าว
เขาดอก
โอ้โห เปิดคลิปมารถไอติมก็ไม่จอดแล้ว โอเคทุกคนครับเดี๋ยว
ไปด้วย
เราต้องโบกรถ อุ้ยรถ รถมาแล้ว เอาเอาบอสโดนรถชน เฮ้ทุกคนขึ้นรถขึ้นรถ
ไปเล่นแบบนี้นะครับทุกคนแต่ว่า
เฮ้ย ตัวตลก
เฮ้ยผมจะตาย
จะตะ โอเคอ้อเรามีไม้ตะตะปูอันนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวตบมันก่อน
ไป
ไปขึ้นรถขึ้นรถทุกคน อ้าว โอเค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 
อ้าวไอ้บ้า
เฮ้ย เราได้กระดูกด้วยกระดูก ทุกคนจอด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  เฮ้ย
เอาผมยังไม่ตาย
ช่างมันบอสช่างมัน โอเคทุกคน เดี๋ยวเราโบกรถก่อนโบกรถ จอดด้วยครับ จอดด้วยครับ เฮ้ย รถผีสิงมะเนี่ย
แล้วผมอะ เออรถ
เออ ไม่รู้อะ
วีทำไมมันเหมือนมืดลงนะ
เฮ้ย รถมาแล้วอู้
แล้วต้องขับไปเรื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีลูกค้า เอ้ย มีคน มีคนอยู่ด้วย เอ่อ ใส่หมวกเบอร์เกอร์คิงด้วยเหรอครับเนี่ย เขาเป็นผู้เล่นหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ๆเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์คิง เอาบอส
โอ้โห
อ๋อเกมนี้ผมเคยเล่น บอส ไอมี
โอเคทุกคนครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเรา โอเค บอส บอสไม่มานะ วันนี้คน บอสไม่ได้ออก
มาอ้าวบอสบอสหายตัว
วันนี้บอส
มาแต่
วันนี้ไม่มีบอสอยู่ในคลิปนะครับทุกคน
มี มีคนระวังงูนะมันจะมีงูด้วยในเกมเนี่ยบอก
เออ เอาใช่เหรอ เฮ้ย ตัวอะไรอะแพะ
อุ้ยไอ้ควายละ
ฮะ เหมือนด่าเลยอะ
ไอ้โจ๊กเกอร์อีกแล้ว
อ้าว ไอ้โจรสลัด เอ้ย ไม่ใช่ ตัวตลกมา
ด้วย
ช่วยด้วย ผมจะตายแล้ว ตัวอะไรไม่รู้ เอ้ย ช่วยด้วย ตัวอะไรเมื่อกี้ ตีมัน ตีมัน ตีมัน
ที่มา
ตีมัน ตีมัน ทุกคนครับ วันนี้บอสไม่ บอส วันนี้ไม่มีบอสอยู่ในคลิป
เฮ้ย
ไม่มี
ป้า
บอส เฮ้ยเก็บกระดูกก่อน
ในวีอ่ะอ๋อ
จอนเลือดจะเหลือลิตรเดียวแล้วน่ะ
ไอ้เงี้ยโดนรถชน
เฮ้ย
เราต้องบอกรถถือป้าย
โบกรถโบกรถถือป้ายก่อนถือป้ายเอ้ยไม่ใช่ถือป้าย เคโบกรถโบกรถรถจะมาหรือยังรถรถรถเฮ้ย ชนหมด
ป้าย
<laughs> ใจ Robux ไป เคทุกคนครับเดี๋ยวเราไปเริ่มใหม่แล้วกันเคเจอกันครับทุกคนเดี๋ยวไปเริ่มใหม่ มาทุกคนมาใหม่ครับเอ้ยจอดด้วยครับจอดด้วยครับ เอาใหม่เอาใหม่เคเมื่อกี้เรา
ไปนั่งไปนั่ง
เมื่อกี้เราตายนะเอ้ยขึ้นยังไงอะ
ตรงนี้ฝั่งนี้ เราก็ตรงนี้
เคเคเคโอเคคนขับครับเดี๋ยวนั่งข้างคนขับ
ไอ้บอสมันติดอยู่
คน คนขับแก่มากเลย บอสอยู่ไหนอะ
ไอ้บอสมันติด
อยู่ไหนอะ
บอสมันติดแล้วมันก็ไหลไปแล้ว
อ้าวบอสตกอะ
รอด้วย
บอสตกอะ
ไอ้บอส
อ้าวเฮ้ยเอาโบกรถใหม่โบกรถโบกรถ
บอกรถบอกรถ
เฮ้ย
มีอะไรเริ่มคลิปเลยนะ
เริ่มแล้ว เฮ้ย
ช่วยด้วยรถ
นี่บอทุกคนครับเราไม่รู้นะว่าว่าคนคนขับรถจะพาเราไปไหนอ้าวเฮ้ย เฮ้ยไป
มาเร็ว มาเร็ววี
เฮ้ยเขามีกระสุนให้ด้วยแต่เราไม่มีปืน
ระวัง
โอ้ย ขับอะไรไม่รู้เรื่องโอ้ยผมกระเด้งทุกคนเดี๋ยวเราเอารถคันใหม่จอนอย่าไปไกลดิผมก็นั่นไงนั่นไง เรียบร้อย กระเด็นเลย
เก็บ
ผมขึ้นรถไม่ได้ผมผมต้องรออันต่อไปอ่ะ
นี่ผมไม่มีไม้ เราลืมไม้กัน
เออว่า ช่างมันช่างมัน เอ้ยขึ้นรถดิจอน
มีตัวอะไรมาเดี๋ยวเราตาย
ไม่เดี๋ยวเราเข้าไปหาเอ้ยเจอไอตัว เอ็น พี ซี ด้วยขึ้นรถก่อนแล้วแล้วคนขับไปไหนอะ เอาคนขับออกมาเล่ร่อน สวยแล้วแล้วเราจะทำยังไงเนี่ย
เยี่ยมตาย
โอเค
เราลืมไม้อะ
ผมเจอตำรวจผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับคุณตำรวจอย่าจับผมเลยนะ
จะจับจูดนะ
เฮ้ยรถมาแล้วรถบ้านเหมือนเดิมเลยเฮ้ยจอดด้วยครับจอดด้วยครับอุ้ยโยนยิง
เอ้ารถมันไม่จอดให้ผมด้วยมันจอดมันผ่านหน้า
โอเคเดี๋ยวจอนอย่าไปกลางถนนดิ
ระวังดู จอดระวังโดนรถ
จอดด้วยครับจอดด้วยครับรถคันนี้อุ้ยลีมูซีนด้วยโอ้โหหรูมากเลยสำหรับเอ่อลุงตู่สำหรับเอ้ยมีผับด้วยเอ้ยไม่ใช่ ว้าย
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
มันมีของอันนี้
มีไฟดิสโก้ด้วยอ่ะ เรามา dance กันเถอะแวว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 
เออแล้วแบบมีแล้วมันจะมีผีด้วยล่ะ
เออโอเค เราดูตรงแผนที่นะว่าเราเคลื่อนที่อยู่ โอเค ลงลงลง เฮ้ย ที่ไหนอะซันแช็กส์ เฮ้ย มีกวาง โอเค เดี๋ยวเรา
เฮ้ย
เฮ้ย เราเจอยานเอาเอเลี่ยน
ไม่อย่าไปยุ่ง
เหรอ คุณเคยไปแล้วเหรอ
อย่าไปยุ่งนั่งนั่งนั่ง
รถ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 นั่งนั่งนั่ง
จอดอยู่ไหน
มีท่านประธานอยู่ด้วย ผมนั่ง
วิ่งมา
ผมนั่งไม่ได้เออ นั่งได้แล้ว บอส
เออนั่ง
นะหาที่นั่ง ไอ้บอส โดนไฟดิสโก้ครอบหัว โอเค เราตอนนี้เราขยับอยู่นะ สามพันเมตรแล้วครับทุกคน สามพันเมตรแล้ว โอเค ภารกิจของคนนี้คือหนึ่งล้านเมตร เอ้ยไม่ใช่ ผีเป็ดเฮ้ย
รถ นะ
เราเจอผีเป็ด อ๋อไม่ใช่
ช่วยด้วย
ไม่ใช่
เฮ้ยอย่าไประวังวิ่งหลังอ่ะ
โอเคเดี๋ยว ตุ คืออะไรอ่ะ
บอกว่าให้เป็นนี้วีเด็
เฮ้ยมืดแล้ว เฮ้ยรถซุปเปอร์คาร์เลยนะ เอ้ยอันนี้มัน hypercar เลยนะ ขึ้นรถขึ้นรถ แล้วต้องอยู่บนหลังคารถอ่ะ จอน
เขาเขียนลูกศรอ่ะ
เออช่างมันจอนไม่ต้องขึ้นแล้ว ว้าย
โดนรถชน
<laughs> คุณอยู่ข้างบนรถนะ
ผม
ทำไมเมื่อกี้ผมตกอะ
ไปเว้ย
เฮ้ยม้าผมเจอม้า เอ็ดออฟเอ็ดออฟ
เฮ้ยระวังจอ
ว้ายว้าย เอาเว้ยรถไปแล้วว่ะรถไม่จอดรอรับเราเลย ใจร้ายอะ
เขาเขียนว่า speed limit
วันนี้เราติดอยู่กลางทะเลทรายนะครับ ก็เอาง่ายๆนะไอติดอยู่กลางทะเลทรายแล้วก็ต้องโบกรถ
ไปจอ
อุ้ยรถมาแล้วเราเรานั่งข้างหลังนั่งข้างหลัง นั่งนั่งนั่งเราเรียงกันสามคน เออ โอเครถไปแล้วรถออกแล้วโอเค ยานเอเลี่ยนผมอยากไปสำรวจอะ
เออเหมือนกัน
<laughs>
แต่มันไปแล้วไงมันไปไกลแล้ว
เออ
ไม่ได้มันมีเอเลี่ยน
เฮ้ยมันมีบ้านเหรอ
เฮ้ย จอนทำไมลอยได้ <laughs> ทำไมเมื่อกี้จอนลอยได้
จอนค้างอ่ะ
จอนเน็ต
Security Robot
Security Robot แสดงว่ามันเป็นหน่วยพิเศษเอ้ย มันยิงอ่ะ มันยิงเรา
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกไป เราข้ามออกไปห้อง เอ้า ออก ออกไม่ได้อะแล้วต้องทำไง ผี
ผมโดนผี
<laughs> โอเค เฮ้ย แล้วเราต้องไป เราต้องออกไปยังไงอะ มันมีไม้กั้นอยู่อะ ทุกคนทำไงอะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกมาด้วยนะครับ
ป้ายทุกคนเห็นว่า
แล้วรถจะพุ่งชนไปเลยเหรอ อ้าว ทำไงอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเราผมสำรวจดิ
ต้องรอรถหรือเปล่า แต่ลูกศรบอกบอกว่าให้เดินตรงแล้วเนี่ย ก็เรายังไม่ได้เอาไม้ไง
เออ นั้นเราต้อง reset แล้ว อุ้ย ต้อง reset ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องให้มันไล่วีไปเลย
โอเค จุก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 ให้รอดด้วย มันยิงผมเนี่ย หมดแม็กไว้สมน้ำหน้า มันอยากรู้ว่ามันจะยิง ทุกคนล่อมันมาตรงนี้ ผมอยากรู้ว่ามันจะยิงทะลุได้ไหม ล่อมันมานี่
เอออยาก
วายผีเปรต
อยู่ข้างใน
เฮ้ย ตัวอะไรอะ ผีเปรต เฮ้ย ผมอยากรู้ว่ามันจะยิงทะลุได้ไหม
มันยิงทะลุไม่ได้จ้า
แอบในนี้แหละ จ้าจ้า ยิงแล้วล่ะ
เอออยากรู้เหมือนกัน
ยิง ยิงไม่ได้สิ วายวายวาย อุ๊ย แล้วต้องไปยังไงอะ แล้วเราต้องไปยังไงอะทุกคน
เรียกรถมาเรียก
นั้นเรา reset เราลืมเอาไม้
ไม่ต้องเอา เรื่องใกล้เต็มเนี่ย
ทำไงวะ เฮ้ย แต่ลูกศรผมให้
โดน
โอ้ ไม่ได้ เราต้อง reset อะ เพราะมันให้ไปเอาไม้ โอเคทุกคนครับ ตอนนี้กี่นาที เจ็ดนาทีแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเจอกันครับทุกคน เดี๋ยวไปเริ่มใหม่ เฮ้ยทุกคน ผมอยากรู้มากเลยว่าตรงเอเลี่ยนมันมีอะไร เราลองไปสำรวจกันไหมจอน
ได้ได้ค่ะ
รอรอด้วยขอเรียกรถไปก่อน
ขอเรียก รถหาย
เฮ้ยเจอหมี หมี หมี หมี
หมีไม่ต้องสู้หลบหลบไปสู้กับเอเลี่ยนดูกันไหม
หลบหมีหลบหมี เอเลี่ยน มีเอเลี่ยน เอเลี่ยน อเลี่ยน นี่ยิงมัน
มีปืนไซบอกให้ไหมครับ
เฮ้ย ข้างในมีอะไร เทค
อุ้ยจะตาย
เทค อะไรวะ อะไรเนี่ย แล้วตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ
อุ้ย
เอ้ย ผมเจอปืนอะไรเนี่ย โอ้ ไม่มีกระสุนละ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ ยิงอะไร อะไรยิงผม เอ้าเฮ้ย อาร์ ไอ พี แล้วครับ ตอนนี้ โอเคครับ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อาร์ ไอ พี ฝากเอาดอกไม้มาให้ผมด้วยนะ ผมไปสู่สุคติแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย